เนี่ยจานหมุนทวิตเราก็มีนะคะ จานหมุนเอวเอส เอวเล็กเอวหนาเอวตัน เอวตันจะกลายเป็นเอวเล็กเมื่อเราบิดทุกวันเพียงแค่ขึ้นมาเหยียบแล้วก็บิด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 ซ้ายบิดขวาบิด บิดบิดบิดซ้ายบิดขวาบิดซ้ายบิดขวาบิด เราก็จะมี เอวที่กระชับ เซลลูไลท์ข้างเอว เนื้อปลิ้น ก็จะค่อยๆสลายหายไปเมื่อเราบิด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  บิดซ้ายบิดขวาบิดซ้ายบิดขวาบิด บิดสามนาที บิดบิดบิดขวาบิดซ้ายบิดขวาบิด บิดซ้ายบิดขวาบิดซ้ายบิด บิด บิดบิดบิด บิด บิด ลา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  ลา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  ลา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  บิดบิดบิดซ้ายบิดขวาบิด ตัวนี้ตอบโจทย์ดีนะคะ เป็นจานหมุนสร้าง เอวเอส จะช่วยเสริมสร้าง body ของเราให้มีความกระชับ หน้าผลไม้ นี่หน้าท้องก็มาอีกแล้ว ตอนนั้นยุบไปแล้วเนี่ยเริ่มมาอีกแล้ว เราต้องกำจัดมันออกไป บิดซ้ายบิดขวาบิดซ้ายบิด บิดซ้ายบิดขวาบิดซ้ายบิด เหมาะสำหรับที่จะเล่น ออกกำลังกายที่บ้านไม่ว่าจะเป็นซอกไหนของบ้าน ได้หมดนะคะไม่ว่าจะเป็นหน้าห้องน้ำหรือว่าในห้องนอนหรือว่าห้องครัวก็สามารถหยิบขึ้นมาแล้วก็หมุน หมุนหมุนหมุน ก็จะได้สุขภาพที่ดี จานหมุนสร้าง เอว เอส จะได้ เอว เอส หรือไม่นั้นมันขึ้นอยู่กับคุณ ซ้ายบิดขวาบิดซ้ายบิดขวาบิด บิดบิดบิดซ้ายบิดขวาบิด แค่นี้ก็จุกแล้ว